อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลานิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกิน กินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวัตตุเมสิทธิลาพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะ นางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตตานังโอสถังอุตตมังวะลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตตานังโอสถังอุตตมังวะลังปริลาหูปัสสมานังธรรมเต เชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตตานังโอสถังอุตตมังวะลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสักขเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโล โลคาวูปะสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวาเทวมนุสสานางพุทโธภควาติ สวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลนิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามิ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอละหัง ปะโพตันจะมหาราชา ตะวัง ตะวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสถิ กินจิเทโวเยสักโกปัจชัง ทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชะนานะเยมะนี นะเยมะนีจินดาปิยัง จะทะนางสัพเพชะนาพะหูชะนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอ โอสถังอุตละอุตมังวะลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุตุเต สักกัตตวาธรรมรัตตานังโอสัทถังอุตตมังวะลัง ปาริลาหูปัสสะมะนังธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตตานังโอสัทถังอัตตมังวะลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสุสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปูริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสธิ ทิกินจิเทโวเยสังโกปัจชังทัสสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาลิปุตโตภวัตตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมะนีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพะหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวะลัง หิ หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูสปะสเมนตุเต สักกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวะลัง ปริลาหูหูหู ปะสะมะนางธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวะลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวุปะสเมนตุเต